สวัสดีค่ะแหม่มมาคนนี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลบ้านนา อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะคะ มาตรวจรับมอบงานงวดสุดท้ายนะคะ เป็นบ้านสั่งสร้างนะคะ ทางเราดำเนินการในการยื่นกู้ให้กับลูกค้านะคะ ยื่นกู้เขียนแบบออกแบบนะคะ โดยลูกค้ามีแบบบ้านแบบที่ต้องการมา ทางเราก็ดำเนินการเขียนแบบ แล้วก็ยื่นกู้พร้อมสิ่งปลูกสร้างให้กับลูกค้านะคะ หลังนี้ก็ใช้เวลา สาม เดือนนะคะ ในการก่อสร้างนะคะ วันนี้มาตรวจงานงวดสุดท้ายนะคะ เพื่อส่งมอบงานให้กับลูกค้านะคะ ก็ตรวจเสร็จแล้วก็คือเรียบร้อยพร้อมส่งมอบ เดี๋ยวให้ลูกค้ามาตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ยื่นกู้บ้านพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ข้อดีก็คือได้แบบบ้านแบบที่เราต้องการนะคะ ข้อดีข้อที่สองคือ เราจะได้รับราคาบ้านที่ต่ำกว่าราคาบ้านสร้างสำเร็จ เวลาเราผ่อนเราก็จะผ่อนน้อยกว่านะคะ อันนี้ก็คือข้อดีของการยื่นกู้พร้อมสิ่งปลูกสร้างได้บ้านตรงใจ สอง ผ่อนน้อยราคาบ้านต่ำกว่าบ้านสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็อย่างบ้านหลังนี้นะคะ มูลค่าการก่อสร้างอยู่ที่ หนึ่งล้านต้นๆนะคะ ผ่อนต่อเดือนแค่ สี่พันแปดร้อย เท่านั้น ได้บ้านเดี่ยว สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว มีโรงจอดรถให้บนพื้นที่ หนึ่ง ไร่นะคะ งบประมาณของลูกค้าถือว่าต่ำมากๆนะคะ ถ้าเป็นแบบบ้านสำเร็จรูป ไซส์นี้ก็น่าจะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ แต่อันนี้เป็นบ้านสั่งสร้างที่ลูกค้าเลือกแบบแล้วยื่นกู้พร้อมสิ่งปลูกสร้าง ก็ผ่อนแค่เดือนละ สี่พันแปดร้อย บาท รับบ้านเดี่ยวสวยๆตามแบบที่ต้องการไปเลย เดี๋ยวเราให้ลูกค้าชมนะคะว่า รูปแบบบ้านเป็นแบบไหนนะคะ คือทรงทรงบ้านลูกค้าสามารถดีไซน์ออกแบบเองได้เลยนะคะ ออกแบบเองได้เลย ซึ่งมูลค่าการก่อสร้างก็จะขึ้นอยู่กับทรงบ้านนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้าน สไตล์โมเดิร์นหลังคาเมทัลชีทบุกันร้อนนะคะ แล้วก็ภายใน จะเป็นสาม สอง สองห้องนอนค่ะ หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะคะ มีห้องโถงนะคะ ตัวด้านนอกของรอบบ้านเป็นกระจกบาน oversize ทั้งทั้งหลังเลยนะคะ สามารถเลือกแบบบ้านได้นะคะ เป็นสไตล์ปั้นหยา สไตล์อังกฤษ หรือผสมผสานระหว่างปั้นหยากับอังกฤษ หรือผสมผสานระหว่างปั้นหยากับเป็นสไตล์โมเดิร์นแบบนี้นะคะ สามารถดีไซน์ออกแบบได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ หลังนี้ก็จบพร้อมส่งมอบแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบที่ลูกค้าเลือกแบบออกมาเองนะคะ ทางเราก็ดำเนินการยื่นกู้ปลูกสร้างให้ลูกค้าตามแบบบ้านที่ลูกค้าต้องการบนพื้นที่หนึ่งไร่ อันนี้ก็เป็นที่มรดกของลูกค้านะคะ ลูกค้าก็อยากมีบ้านบน พื้นที่ที่เป็นมรดกทางพ่อแม่มอบให้นะคะ ก็ยื่นกู้ผ่อนแค่ สี่พันแปดร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยลูกค้าออกแบบเองเลือกเองทั้งหมดเลยนะคะ โดยทางเราจะกำหนดราคาให้แล้วก็ลูกค้าก็ไปเลือกตามแบบตามราคาที่เรากำหนด ถ้าเกิดลูกค้าเลือกราคาที่ต่ำกว่าเราคืนเงินให้ ถ้าเลือกในราคาที่สูงกว่าลูกค้าก็จ่ายส่วนต่างนะคะ ของค่ากระเบื้องค่าวัสดุต่างๆนะคะ อันนี้เป็นส่วนของลานจอดรถนะคะ ตรงตรงข้างๆบ้านเนี่ยเราปูไวเมดให้นะคะ แล้วก็เทปูนรอบให้นะคะ เชิงชายทำฝ้าให้เรียบร้อยนะคะ ใส่บัวตกแต่งลวดลายสวยงาม อย่างพื้นบ้านหลังนี้เป็นพื้นเกนิโต้สีออกสีนิลลายคล้ายๆลายหินอ่อน แต่เป็นลายหินอ่อนสีนิลนะคะ อันนี้ก็เป็นลายที่ลูกค้าเลือก ลูกค้าเป็นกลุ่มวัยรุ่นอายุอยู่ประมาณยี่สิบ ปลายๆนะคะ ยี่สิบปลายๆ สามสิบต้นๆประมาณนี้ เขาก็เลือกออกแบบสไตล์แบบ modern modern วัยรุ่นนิดนึงนะคะ แล้วก็ดีไซน์ม้านั่งหน้าบ้านนะคะ มีม้านั่งแบบนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ เป็นห้องนอนหลักนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นทางเข้าบ้านหลักนะคะ ทางเข้าบ้านหลักก็เป็นบานกระจกไซส์ใหญ่ oversize นะคะ พอเปิดเข้ามานะคะ ก็จะพบกับห้องโถงนะคะ ห้องโถงของตัวบ้านนะคะ ฝ้าเป็นฝ้าหลุมแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่ต้องการยื่นกู้พร้อมสิ่งปลูกสร้างก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ทางเรายินดีให้ข้อมูลให้คำแนะนำให้คำปรึกษาฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็มีบานหน้าต่างรอบตัวบ้านนะคะ ด้านขวามือเป็นส่วนของห้องนอนสองห้องนะคะ ด้านซ้ายมือเป็นห้องครัวกับห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีพื้นที่มีสวิตช์ปลั๊กไฟเสียบทีวีครบเดินสายอากาศให้ครบนะคะ เปิดเข้ามาเป็นส่วนของห้องนอนหลักนะคะ ห้องนอนหลักก็จะมีบานหน้าต่าง oversize ให้แบบนี้ เห็นวิวเต็มๆ ถ้ายืนด้านหน้าบ้านเนี่ยเป็นวิวภูเขาเลยนะคะ บ้านหลังนี้ได้วิวภูเขานะคะ ที่ดินเดิมของทางลูกค้าสวยมากๆ แล้วก็มีช่องติดแอร์ไว้ให้ลูกค้าพร้อมเลยนะคะ พื้นเป็นพื้น เกนิโต้นะคะ สีดำนิลนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเองทั้งหมดนะคะ สามารถเลือกได้ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกอยากให้ทางเดอะมาร์โคนีเลือกให้ เราก็ดำเนินการเลือกให้ แล้วก็ส่ง ตัววัสดุให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ หรือถ้าลูกค้าอยากดีไซน์เองออกแบบเองก็ สามารถไปช้อปปิ้งได้นะคะ ตามร้านต่างๆที่ลูกค้าอยากไปช้อปปิ้งเองได้เลยนะคะ ทางเราก็จะมีงบประมาณของตัววัสดุอุปกรณ์แต่ละ โครงสร้างนะคะ ของตัวบ้านให้นะคะ เป็น บี โอ คิว ก่อนการก่อสร้างอยู่แล้วนะคะ ทั้งหลังเราจะมี บี โอ คิว ให้นะคะ ลูกค้าก็สามารถตรวจสอบวัสดุการก่อสร้างก่อนที่จะเซ็นสัญญาตกลงการก่อสร้างได้เลยนะคะ ห้องนี้ก็เป็นส่วนของห้องครัวนะคะ ก็เป็นครอบครัวเล็กนะคะ สองคนสามีภรรยานะคะ ก็เขาก็เลยเลือกบ้านที่เป็นแบบไซส์กระทัดรัดผ่อนสบายๆนะคะ ได้บ้านเดี่ยวผ่อนแค่ สี่พันแปดร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนของห้องครัวนะคะ ก็เป็นไซส์ขนาดกระทัดรัดมาตรฐานนะคะ สามารถทำครัวได้จริงนะคะ มีช่องระบายอากาศให้ครบนะคะ ลักษณะของตัวบ้านนะคะ ก็คือฟังก์ชันลงตัว ถ้าเป็นบ้านสำเร็จรูปนะคะ ไซส์นี้ก็มีแบบ ล้านปลายๆนะคะ ล้านแปดแสนเก้าหมื่นประมาณนี้ได้นะคะ ถ้าเป็นบ้านสำเร็จรูป แต่หลังนี้เบ็ดเสร็จจบแล้วก็อยู่ประมาณล้านต้นๆนะคะ ล้านหนึ่งแสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ หลังนี้มูลค่าการก่อสร้างหลังเสร็จสิ้นจบทุกสิ่งอย่างแล้วนะคะ อยู่ประมาณล้านหนึ่งแสนนะคะ ได้บ้านเดี่ยวเลยนะคะ ผ่อนแค่ สี่พันแปดร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น ถัดมาจะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำอันนี้ลูกค้าก็ออกแบบเอง เลือกวัสดุอุปกรณ์เองนะคะ นี่เป็นแบบนี้โล่งๆสบายๆ ก็จะได้ อ่างล้างหน้าเซตใหญ่นะคะ อันนี้ลูกค้าก็เลือกดีไซน์ออกแบบเองนะคะ พื้นก็เป็นลายหินอ่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังบ้านนะคะ ประตูก็จะเป็นวัสดุเกรด ยู พี วี ซี นะคะ ไม่บวมแน่นอนนะคะ อันนี้ออกมาในส่วนของด้านหลังบ้านนะคะ ก็บนพื้นที่หนึ่งไร่ก็จะกว้างๆโปร่งๆแบบนี้นะคะ ตัวรอบบ้านเนี่ยเราเทปูนให้วางไวเมดอย่างดีนะคะ ไม่ทรุดแน่นอน เราก็วางระบบท่อระบายน้ำรอบบ้านให้มีก๊อกน้ำให้นะคะ อันนี้คือบ้านของลูกค้าท่านนี้อยู่ที่อำเภอแกลงนะคะ จังหวัดระยองนะคะ เรื่องของระบบท่อระบายน้ำด้านหน้าเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าทางถนนคอนกรีตด้านหน้าบ้านยังไม่มีท่อระบายน้ำเชื่อมต่อนะคะ ทางเราก็ดำเนินการวางท่อระบายน้ำไว้ให้รอบบ้าน แล้วก็จะมีบ่อ บ่อแซกอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ เพื่อเวลาในอนาคตถ้าเกิดว่าปัจจุบันยังไม่มีก็เอาไปลงบ่อด้านหน้าตรงนี้ แต่ไม่มีกลิ่นแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำใช้ภายในบ้าน แล้วถ้าในอนาคตทาง ราชการเขามาทำบ่อด้านหน้านะคะ ทำท่อด้านหน้าเราก็สามารถเดินท่อต่อออกไปเชื่อมด้านหน้าได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเราอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าวางแผนไว้ให้แล้วนะคะ ในเรื่องของระบบการจัดการระบบน้ำเสียนะคะ ย้ำนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ อยาก สร้างบ้านเองออกแบบเองบนพื้นที่ของตัวเอง หรือสร้างบ้านบนพื้นที่ของลูกค้าท่านอื่นและเราสนใจนะคะ อยากสร้างบ้านบนที่นี้เขาขายที่เปล่า เราอยากไปสร้างบ้านบนที่เปล่าผืนนี้ ก็สามารถยื่นกู้ที่ดินได้ด้วย ยื่นกู้สิ่งปลูกสร้างได้ด้วยในครั้งเดียวกันนะคะสำหรับลูกค้าที่มีที่ดินอยู่แล้ว ก็ยื่นกู้เฉพาะสิ่งปลูกสร้างอย่างเดียวก็ได้ทางเรารับดำเนินการในการยื่นกู้นะคะ ดูแลอำนวยความสะดวกในเรื่องของงบประมาณในการก่อสร้างให้นะคะ ลูกค้าก็หมดกังวลในเรื่องของการเบี้ยวงานส่งงานไม่ตรงงวด งบบานปลาย งานขยาย ช่างไม่รับผิดชอบ ตรงนี้เราดูแลให้ครบลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ พิกัดการรับดำเนินการนะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เรารับทั่วพื้นที่นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง นะคะ บันทึกเบอร์จะขึ้นไลน์นะคะ ก็ฝากผลงาน